ทานไหมคะ อย่าพึ่งเลย <laughs> แนนซี่กินก่อน อือหือ เรียกว่ากับน้อยๆ ข้าวเยอะๆ นี่ เราเน้นกับนะคะทุกคน อืม อือหือ อือหือ อร่อย ตามด้วยข้าวกับพริกโดด อือหือ อร่อย อือหือ อือหือ สวัสดีค่ะ พบกับ Foodie Nancy นะคะ หั่นนี้แล้วแต่ความชอบนะคะว่า โอ้โห ตามด้วยเครื่องแกงหอมมาก หลังจากนั้นเราจะค่อยๆ ปรับตัวชิ้นปลานะคะ ก็จะใส่ อี พี นี้นะคะก็จะอยู่ในช่วงของ Foodie ก็คือการทำอาหารนะคะ โอ้โห คิดถึงอาหารมานานมากแล้ว เพราะว่าไม่ได้ทำอาหารนะคะ ลงใน อี พี นะคะ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้แล้วนะคะ ได้เลิกสำหรับ อี พี นี้แล้วนะคะ ที่ Nancy จะมาทำอาหารนะคะ Nancy ขอเลือกเมนูที่เกี่ยวกับอาหารไทย โอ้โห เพราะว่ามีความอยากทานอาหารไทยมากๆ <laughs> คุณยายกับลูกอีฟก็ชอบทานอาหารไทยเหมือนกันนะนะคะ วันนี้อ่า แนนซี่จะมาทำเมนูอะไรนะคะ ไปดูกันก่อนนะคะว่า ingredient นะคะ หรือวัตถุดิบที่แนนซี่เตรียมนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบนะคะที่แนนซี่เตรียมเอาไว้นะคะ ในการทำแกงป่านะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะแนนซี่จะใส่ไปนิดนึงนะคะ พร้อมด้วยเครื่องแกงป่านะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กะปินิดนึงนะคะ เพื่อชูรสเพื่อช่วยความหอมนะคะ ให้รสชาติเข้มข้น ข้าวคั่วนะคะ เพื่อช่วยให้รสชาตินั้นกลมกล่อมยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ความแซ่บไม่ต้องพูดถึงนะคะ ก็คือพริกกะเหรี่ยงนะคะแนนซี่จะใส่ไปนิดนึง พร้อมด้วยนะคะมะเขือเปราะนะคะนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนนะคะ ผักทุกอย่างแนนซี่จะใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็มีน้ำสต๊อกไก่นะคะ ขอเลือกเป็นน้ำสต๊อกไก่เพราะว่าแนนซี่มีอยู่นะคะ จะใช้น้ำสต๊อกหมูหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ พร้อมด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มรสชาติให้อร่อย แล้วก็สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีตัวมะเขือพวงนะคะ ขออนุญาตหยิบเป็น เอ่อ มือนะคะ เพราะว่ามือสะอาดแล้ว มีมะเขือพวงนะคะ แล้วก็มีมะขามเปียกนะคะ ตัวนี้นะคะจะแนนซี่จะใช้ไว้เป็นตัวเอ่อเขาเรียกอะไรดับคาวปลานะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ของแกงป่าเลยนะคะ ก็คือตัวกระชายนะคะ แล้วก็จะมีก็คือละกำหรือสละนะคะ ตัวนี้นะคะตัวชูรสทำให้แกงป่าของเรานะคะ รสชาติอร่อยจัดจ้านแซ่บไม่แพ้ใครเลยนะคะ พร้อมด้วยผักชีใบเลื่อยนะคะนะคะแบบผักชีใบเลื่อยอ่าซี่ขออนุญาตใช้มืออย่างนี้นะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ พร้อมด้วยใบกะเพรานะคะ แล้วก็มีผักยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่า พร้อมด้วยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลานะคะ ก็คือปลากดนะคะ แล้วก็น้ำปลาเนี่ยที่จะใส่นิดนึงนะคะ เพื่อช่วยให้รสชาติอร่อยอีกเช่นกันนะคะ ส่วนน้ำส้มสายชูนะแนนซี่ใช้มาในการดับคาวปลานะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ คือใช้ในการดับคาวปลานะคะ ส่วนผงชูรสหรือผงนัวนะคะ หรือเอ่อรสดีนะคะแนนซี่จะใส่รสดีนะคะ ในการทำแกงป่านะคะ เพื่อช่วยรสชาติอร่อยอีกเช่นกันนะคะ และนี่ก็คือวัตถุดิบนะคะในการทำแกงป่านะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าขั้นตอนในการทำแกงป่าของแนนซี่นะคะทำยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะขอบอกเลยว่ามีเคล็ดลับที่ไม่ลับนะจะบอกได้เลยว่ารสชาติแกงป่าจะจัดจ้านนะคะแซ่บเป็นยังไงบ้างคะ เห็นวัตถุดิบที่แนนซี่เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าหาง่ายมากเลย มีขายตามท้องตลาดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตโดยทั่วไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูใน อี พี นี้นะคะก็คือแกงป่าปลากดค่ะ จริงๆแล้วนะคะตัวเนื้อปลานะคะเดิมทีแนนซี่ตั้งใจว่าจะเป็นปลากุศลาหรือไม่ก็ปลาตาเดียวแต่เนื่องจากว่ามันหายากหาซื้อไม่ค่อยได้ ที่เลือกปลาสองประเภทนี้ก็คือหนึ่งมันเป็นปลาที่เขาเรียกอะไรทานง่ายทานง่ายในที่นี้หมายถึงว่าแนนซี่จะนำตัวเนื้อปลาเนี่ยมาแล่เป็นชิ้นบางๆนะคะสไลด์เป็นชิ้นบางๆแล้วก็จะใส่ปลานะคะในขั้นตอนสุดท้ายของแกงป่า เพราะเนื่องจากว่าคุณยายทานง่ายแล้วก็มันไม่มีก้าง แต่ว่าไปหาแล้วมันไม่ได้แนนซี่ก็เลยต้องเลือกเป็นปลากดคังนะคะเป็นปลาตัวเล็กๆต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแกงป่าเนี่ยทุกๆคนนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยทำได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นอาหารพื้นบ้านของคนไทยเรานะคะแล้วก็เป็นแกงป่าที่ทุกคนชอบอยู่แล้วแหละแต่วันนี้แนนซี่ขออนุญาตแชร์แล้วกันนะคะในส่วนที่แนนซี่ทำแกงป่านะคะหมายถึงในส่วนที่ตัวเองชอบนะและตัวเองทำนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคิดถึงอาหารไทยมามากเลย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำอาหารลงใน อี พี เลยนะคะ แล้ววันนี้ได้เลิกเลยก็เลยขอเลือกเป็นแกงป่าปลากดคังนะคะ อันดับแรกเลยเนซี่ต้องนำตัวปลาเนี่ยค่ะมาดับคาวมาดับคาวก่อน ก็คือว่าเนซี่จะนำปลากดเนี่ยนะคะมาล้างด้วยน้ำมะขามนะคะ เมื่อล้างน้ำมะขามเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเนซี่ก็จะต่อด้วยล้างด้วยเกลือนิดนึงเพื่อให้ปลานั้นช่วยทำให้มันสดยิ่งขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนซี่ก็จะนำปลาตัวนั้นนะมาตั้งพักไว้ และอันดับที่สองเลยนะคะเนซี่ก็จัดการในเรื่องของเมนในเรื่องของผักก่อนเลยนะคะผักก็แกงป่ารู้อยู่นะมะเขือเปราะนะมะเขือพวง
จากนั้น
นะคะบางคนก็จะใช้เป็นมะเขือเขือเหรอหรือไงแล้วแต่ที่คุณชอบนะคะว่าจะใส่ผักอะไร
ใส่ นะคะ ด้วยน้ำส้มสายชู
เนซี่ก็จะนำตัว มะเขือเปราะกับมะเขือพวงเนี่ยแหละค่ะยิ่งโดยเฉพาะมะเขือเปราะเนี่ยเราต้องแช่น้ำเกลือก็รู้ๆกันอยู่นะว่าเราจะต้องแช่เพื่อไม่ให้มันดำงั้นเนซี่ก็จะแบ่งตัวผักตรงนี้แบ่งออกเป็นสองเขาเรียกอะไรนะ สองสองกะละมังก็คือว่ากะละมังแรกอะเนซี่จะนำมะเขือเปราะกับมะเขือพวงเนี่ยแช่นะคะโดยแช่ในน้ำเกลือนะคะแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะนิดหนึ่งแช่ทิ้งไว้นะคะโดยหั่นมะเขือเปราะเนี่ยลงไปก่อนส่วนอีกกะละมังหนึ่งนะคะแนนซี่ก็จะแช่ก็จะแช่พวกกระชายพริกชี้ฟ้าแดงเขียวอะไรแล้วแต่ที่คุณชอบนะคะข้าวโพดอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ที่ชอบเลยผัก
จะหั่นแบบว่าชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ เอาเน้นพอคำนะ
อะไรนะผักชีผักชีแบบอะไรนะผักชีฝรั่งนะคะก็คือจะแช่ในกะละมังอีกกะละมังหนึ่งเพื่อที่สะดวกนะคะเวลาที่แนนซี่ทำแกงป่าน่ะแนนซี่จะต้องใส่มะเขือก่อนเลยอันดับแรกส่วนอีกกะละมังหนึ่งเนี่ยที่เป็นพวกพริกชี้ฟ้าหรือกระชายนะคะหรือพริกไทยพริกไทยอ่อนเนี่ยแนนซี่ไว้ใส่อันดับที่สอง นะคะเพราะว่าเพื่อจะได้ความสุกของมันนะมันจะได้ใกล้เคียงกันเพราะว่าที่ใส่มะเขืออันดับแรกก่อนเลยเนื่องจากว่ามะเขือนั้นสุกช้า อันนี้คือสิ่งที่แนนซี่จะเตรียมไว้ก่อนนอกนั้นก็คือทำตามขั้นตอนแล้วแต่ทุกคนที่ชอบนะคะต้องบอกก่อนนะว่าเป็นการแชร์ทำแกงป่าที่แนนซี่ทำทานเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนในการทำแกงป่าของแนนซี่นะคะทำยังไงและขอบอกเลยว่ามีเคล็ดลับที่ไม่ลับนะ จะบอกเลยเลยว่ารสชาติแกงป่าจะจัดจ้านนะคะซีซาดนะคะแซ่บ นัวเพิ่มให้มันอร่อยแนนซี่ใส่อะไรอ้าวอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ทีเด็ดแนนซี่ใส่อะไร ไปดูกันเลยนะคะขั้นตอนในการทำแกงป่านะคะว่าแนนซี่นั้น ใส่อะไรเพื่อเพิ่มรสชาติให้มัน กลมกล่อมเข้มข้นแซ่บซีซาดโอ้โห ว่าแล้ว น้ำลายไหลไปดูกันเลยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะชอบนะคะก็คือ แต่ ละกำนะคะหรือเรียกว่าสลัด กระเด็นเลยนะแล้วก็ตัวชูรสนะคะของแกงป่าปลากดนะคะที่แนนซี่ทำนะคะมีอยู่ตัวหนึ่งนะที่ช่วยทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลยโดยส่วนตัวแล้วนะคะชอบนะคะก็คือ แต่ ละกำนะคะหรือเรียกว่าสลัดนั่นเองนะคะตัวนี้แหละเพิ่มสีสันของรสชาตินะให้มันแซ่บจี๊ดจ๊าดเลยนะคะแนนซี่จะนำตัวสลัดหรือละกำเนี่ยนะคะมาทำการแบบว่าบดนะคะหรือเขาเรียกตำนะคะโขลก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 ให้มันละเอียดนิดนึงนะคะแล้วก็จะใส่ไปในน้ำแกงนะของแกงป่ารสชาติที่จะอร่อยบอกได้บอกได้คำเดียวเลยว่าแซ่บจริงๆเลยนะคะแล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยในการชูรสนะให้อร่อยอีกเช่นกันนะคะก็คือตัวข้าวคั่วเนี่ยนะคะแนนซี่จะใส่ตอนสุดท้ายนะของแกงป่านะก็คือขั้นตอนสุดท้ายในการทำแกงป่านะแนนซี่จะใส่ข้าวคั่วไปนิดนึงนะคะตัวนี้ก็ช่วยทำให้รสชาตินะคะหอมนะคะเพราะว่าข้าวคั่วนะคะให้มันหอมจริงนะเราต้องเอาข้าวคั่วนะมาคั่วในกระทะแล้วเราก็โขลกตำตำเองนะคะคือมันจะหอมกว่าเราไปซื้อตามท้องตลาดแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะแต่ว่าถ้าให้มันหอมจริงอ่ะเราคั่วแล้วเราก็โขลกอะค่ะมันจะได้กลิ่นของตัว
Wow.
อะไรอะตัวของข้าวคั่วมันจะได้หอมจริงนะคะแล้วก็เพื่อเพิ่มความแซ่บ ความเผ็ดอีกทีนึงนะคะแนนซี่ก็จะใส่พริกกะเหรี่ยงนะคะตัวนี้นะคะนำมาโขลกนะคะตำให้มันแบบว่าไม่ต้องละเอียดมากนะคะจะใส่เพิ่มไปนิดหนึ่งนะเพื่อช่วยทำให้แกงป่าของเรานะรสชาติแบบว่า จี๊ดจ๊าดเลยนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าแนนซี่จะใส่ไม่เยอะมากนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณยายนะท่านมีอายุแล้วทานเผ็ดมากไม่ค่อยได้แต่เพื่อนๆท่านไหนนะที่ว่าชอบความเผ็ดนะคะแบบรสชาติเข้มข้นแบบยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ใส่พริกให้มันมากหน่อยอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็ส่วนเครื่องแกงนะตอนแนนซี่บอกว่าบอกก่อนเลยนะคะว่าเมนูนี้เครื่องแกงแนนซี่ไม่ได้โขลกเองนะแนนซี่ไปซื้อกับ ร้านที่เขาทำอร่อยพูดง่ายเป็นร้านประจำนะคะที่เขาทำเครื่องแกงอร่อยเพราะแนนซี่เป็นคนใต้นะก็จะซื้อเครื่องแกงร้านคนใต้แต่ว่าในการทำแกงป่าเนี่ยแนนซี่เพิ่มความหอมของสมุนไพรนะสำหรับแนนซี่ทำนะคะบอกก่อนนะแนนซี่นำตัวใบยี่หร่านะคะพร้อมด้วยใบกะเพรานะคะเล็กน้อยนะมาหั่นให้มันเป็นอันเล็กๆๆแล้วก็มาโขลกในเครื่องแกงนะคะอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่เวลาเราแกงป่าเข้าไปนะตัวน้ำแกงเนี่ยมันจะหอมสมุนไพร นะคะอันนี้คือเคล็ดลับแกงป่าที่แนนซี่ชอบนะคะสำหรับตัวเองนะถือว่าเอามาแชร์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าขั้นตอนในการทำแกงป่าปลากดของแนนซี่นะคะทำยังไงบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะเพื่อผัดเครื่องแกงนะคะ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะคะนิดนึงแล้วแนนซี่ใส่ เครื่องแกงลงไปนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ยีให้มันทั่วเลยนะคะ ยีจนมันหอมเลยนะคะ ผัดให้มันหอม กะเพราและยี่หร่า โอ้โห ทำให้เครื่องแกงหอมมาก หลังจากนั้นนะคะ แนนซี่ก็ค่อยๆใส่น้ำสต๊อกนะคะ ใส่ทีละหน่อยนะคะ ใส่ทีละนิดแล้วก็ค่อยๆคน อย่าใส่ทีเดียวพรวดพลาด อย่าใส่ทีเดียวเยอะนะ ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆคนนะคะ คือทุกอย่างอย่าใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่า เราชอบแบบไหนตอนหลังเวลาเราชิมอ่ะ แล้วเราก็ค่อยแก้แก้รสชาติอีกทีหนึ่ง หลังจากที่น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ แนนซี่จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ นิดหนึ่งนะคะ เพื่อช่วยให้ รสชาติอร่อย ให้มีความหวานนะคะ นิดนึง กับความเค็มนะคะ ใส่กะปินะคะ ใส่นิดนึง เพื่อ ให้รสชาติอร่อย ปลานิดนึงแต่ใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแนนซี่ใส่กะปิไปแล้ว แนนซี่จะใส่เครื่องปรุงนะคะ ให้มันรสชาติโอเคก่อนแล้วแนนซี่ถึงจะพอน้ำเดือดแล้วแนนซี่ถึงจะใส่ปลานะคะ เพราะว่าพอเราใส่ปลาไปแล้วเนี่ยเราคนมันมากไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงก่อน อื้อหือ อร่อยเลยอ่ะ เครื่องแกงเราเดือดแล้วนะคะ แนนซี่ก็จะใส่ปลานะคะ ลงไปเลยนะคะ ตอนใส่ปลาลงไปเนี่ยแหละค่ะ แนนซี่จะไม่คนนะคะ จะปล่อยให้เขาสุกนะคะ พอเขาสุกแล้วเนี่ย เราถึงค่อยๆ กลับตัวชิ้นปลานะคะ แต่ถามว่าปลามันคาวไหม มันไม่คาวแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราได้ทำการ ล้างด้วย น้ำมะขามกับเกลือนะคะ อ่า และหลังจากที่ ปลาเรานะคะ สุกได้ที่แล้วนะคะ แนนซี่ก็จะใส่ผักแล้วนะ ซี่ก็จะใส่ ตัวละกำหรือสลัดเนี่ยแหละค่ะ แนนซี่ใส่ลงไป เพื่อชูรส อื้อหือ จัดจ้านมาก สุดยอด แนนซี่เลือกใส่มะเขือก่อน แล้วเราก็รอให้มะเขือสุกก่อนนะคะ พริกไทยอ่อนนะคะแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เพื่อให้มันหอม ตามด้วยข้าวโพดอ่อน กับพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะ สีสันจะสวยมาก แล้วก็ตัวกระชายค่ะ ตามด้วยผักใบเลื่อยนิดนึง หลังจากนั้นเราก็ คนเข้าด้วยกันหน่อยค่ะปลาเราสุกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าปลามันจะคาวนะคะ แนนซี่ทำแบบเป็นน้ำขลุกขลิกนะคะแกงป่าไม่ได้น้ำเยอะนะ หม้อมันเล็กไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เครื่องมันล้นเลย ดูสิคะ แน่นมากเห็นไหม โอ้โหเครื่องแน่นจริงๆเลยนะคะนั้นแนนซี่ก็จะเติมพริกนะคะ เพื่อเพิ่มความแซ่บจัดจ้านนะคะลงไป แล้วหลังจากที่ ตัวแกงป่าเรา ได้ที่แล้วนะคะ แนนซี่ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะลงไปนะคะประมาณ ช้อนโต๊ะนิดนึงนะคะเพื่อให้รสชาติเข้มข้นนะคะ และ ใบกะเพราแล้วก็ใบยี่หร่านะคะ เพื่อให้มันหอมนะคะ หอมจริงๆเลย ข้าวคั่วนี่แหละค่ะจะตัวทำให้หอมเดี๋ยวแนนซี่คน คนให้เข้าๆก่อนก่อนก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงป่าปลากรุดนะคะ ไปทานกันเลยค่ะ โอ้ว่าแล้วก็เลิกงามยามดีนะคะสำหรับสาวน้อยนะคะกลับมาถึงบ้านก็ได้ทานเลยนะคะ
มาลองกินกันค่ะ
อ่าลองกินดูซิว่าเป็นยังไงโอ้โหเป็นไงบ้าง
อืม
หืมอร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
มันหอมสมุนไพรเนาะโอ้โหคุณยายจะรอทานพร้อมกันไม่ไหวคุณยายหิวทานไปก่อนแล้วนะคะ
อืม อุ้ยเข้มข้นมากๆเลยทุกคน
เข้มข้นไหมอือหือ
ใช่ คือเป็นคนชอบแกงอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
บอกเลยนะคะคุณแม่ไม่ได้ทำแค่อาหารไทยอร่อยนะคะอาหารฝรั่งก็ทำอร่อย
นี่คิดถึงอาหารไทยแล้วเนี่ยเลยทำ
ค่ะ
โอ้โห
เลิกตัดริบบิ้นสักที
ตัดริบบิ้นสักท
อื
ี
ม
ดูตีเนื้อปลาเป็นเนื้อปลาเลยนะคะ นางหิวมากเลยนะ กลับมาจากที่ทำงานนะคะ
อืม
แล้วทานเสร็จนี่นางก็ต้องลุยงานต่อนะคะ
ใช
<laughs> เราหน้าที่แม่ก็ต้องบริการลูกนะคะ
่
โอ้โห
อืม
นี่พริกอร่อยทานสีพริกโดด
ทำงานจนลืมไปแล้วพรุ่งนี้เป็นวันหยุด
ทำงานเจริญไปแล้ว
<laughs> รองเท้าต้องเดินด้วยท้องนะทุกคน
เออเนี่ยเนื้อปลาปลาสดมากใช่
เนื้อปลาเป็นเนื้อปลาเลยดูดิสดมากเลยอ่ะ
สดมากไม่ขาว
ไม่แปลกใจทำไมยายกินไม่พูดไม่จาสักคำ
เออกินเงียบมากเลยยาย
กินเงียบมาก
<laughs> ยายบอกว่า
เพราะอร่อยมาก
รอไม่ไหวไปกินก่อน เพราะว่าตอนแรกกะรอกินพร้อมกัน
อืม
โอ
อืออร่อยมากๆอร่อยมากจริง
้ อร่อยไหมอร่อยไหมดีใจดีใจ
เชื่อว่าถ้าใครได้กินฝีมือแม่จะจะชอบมาก อร่อยมาก
โอ้ย ดีใจจังเลยนี่พูดจากใจเลยปะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเป็นคนชอบอาหารไทย
<laughs>
คือ คือโจทย์รอบเนี้ยเป็นอะไรที่แบบชอบมากถูกใจมาก
อ่า อ่า
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูเป็นคนชอบอาหารไทยมาก
อ่าใช่ใช่น้องกิ๊ฟชอบอาหารไทย
ใช่อันนี้คือส่วนตัวเลย
ค่ะค่ะ
ยิ่งแม่ทำแบบเนี้ยอาหารแบบสไตล์อย่างเงี้ย
อืม
ชอบมาก
นางจะชอบ ยายก็จะชอบ
อืม พวกไทยแท้โบราณโบราณ
อ่าก็จะชอบแนวนี้นะคะ
ฟิวชั่นหน่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
นางนางไม่ยอมให้ถ่ายหน้าตัวเองนะคะ <laughs> ไม่ยอมออกกล้อง
โซมากทุกคนอย่าถ่ายเลยเดี๋ยวทุกคนจะตกใจ
<laughs> เพิ่งมาจากกลับจากทำงาน โทรมาเชียว
ยอด subscribe คุณแม่ก็เยอะนะคะ อย่าเพิ่งอ่านกันนะคะเห็นหน้ากิฟนะคะ
<laughs> ถ้าชอบกดไลค์เธอชอบ
ใช่กด love จ้า อย่าลืมนะคะไปกดไลค์กด
อ่า และพบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้านะคะของ Foodie Nancy นะคะ ถ้าชอบกดไลค์เธอชอบ
ใช่กด love จ้า อย่าลืมนะคะไปกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
love ให้คุณแม่ด้วยใครๆชอบก็เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ
อ่า ค่ะอ่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งติดตามไว้เยอะๆ subscribe กันเยอะๆนะคะทุกคน
วันนี้แนนซี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าของ Foodie Nancy นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย